ฮัลโหลครับ วันนี้เราจะมา test เกม พี บี บน Windows แปด กันนะครับ นี่นะครับ ผมจะให้ดูครับ นี่นะครับ ตอนนี้เป็น Windows แปด อัน นี่นะครับ Windows แปด ส่วนตัวเกมก็เข้าได้ครับ ไม่มีปัญหา driver ก็ครบหมดครับ นี่คือส่วน driver นะครับ ครับผม อันนี้คือ driver ของเกมครับผม ตอนนี้เรามาเข้าเล่นเกม พี บี กันนะครับ ส่วนตัวเกมก็ไหลลื่นดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ตอนนี้ผมเข้ามาก็จะจบเกมแล้วครับ ยังไม่ได้หลุดนะครับ เกมก็ไหลลื่นปกตินะครับ เหมือนเล่นบน Windows เจ็ด ส่วนว่าพับจอแล้วหลุดไหมนะครับ นี่นะครับ ผมจะพับจอให้ดูครับ นี่นะครับ พับจอครับปึ๊บนี่จะมาแบบนี้นะครับ เข้าเดสก์ท็อปครับเนี่ยยังเป็น Windows แปด นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ยังเป็น พี บี อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูครับปึ๊บโอเคครับ ไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ผมจะ test ให้ดูใหม่ครับ